จังหวัดอุบลราชธานีเปิดตัวแอปพลิเคชันฮักอุบล เพื่อช่วยบันทึกการเข้าออกพื้นที่และติดตามบุคคลเพื่อควบคุมโรคของจังหวัดอุบลราชธานี
การให้ขอความร่วมมือจากทางสถานีตำรวจภูธร
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ จังหวัดอุบลราชธานีจะเริ่มใช้แอปพลิเคชันฮักอุบล เพื่อบันทึกประวัติการเดินทาง การเจ็บป่วยความเสี่ยงของประชาชนในพื้นที่ ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูล และเชื่อมต่อได้โดยแอปพลิเคชันฮักอุบล เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางนี้ขอความร่วมมือประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนร่วมใช้แอปพลิเคชันฮักอุบล เพื่อเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆในการเดินทางภายในพื้นที่จังหวัดป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวลิตถิ่นวงศ์พิทักษ์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการกล่าวว่าแอปพลิเคชันฮักอุบลมีจุดเด่นสำคัญคือเป็นเว็บแอปพลิเคชันใช้งานง่ายไม่ต้องโหลดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกข้อมูลในครั้งแรกและสแกน คิว อาร์ Code สถานที่เมื่อเข้าออกพื้นที่ต่างๆนอกจากนี้ยังสามารถบันทึกประวัติการเดินทางการเจ็บป่วยความเสี่ยงเพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและเชื่อมต่อได้การทำงานของแอปพลิเคชันฮักอุบลใช้งานง่ายสะดวกเมื่อเดินทางไปยังจุดต่างๆภายในจังหวัดเบื้องต้นเน้นเส้นทางรถยนต์ระหว่างอำเภอและตำบลขอความร่วมมือให้บุคคลต่างจังหวัดสแกน คิว อาร์ Code ตามจุดต่างๆโดยวิธีการดังนี้ หนึ่ง กรณีที่มีสมาร์ทโฟนสแกน คิว อาร์ Code ที่ตั้งอยู่ตามจุดเส้นทางระหว่างอำเภอตำบลต่างๆด้วยสมาร์ทโฟนของตนเอง สอง กรณีไม่มีสมาร์ทโฟนแต่มีกระดาษปริ้น คิว อาร์ Code หรือมีบัตรประชาชนติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสแกนข้อมูลให้ที่จุดเดินทางต่างๆเมื่อเดินทางถึงปลายทางให้เข้ารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ให้เจ้าหน้าที่สแกน คิว อาร์ Code พร้อมทั้งสอบสวนโรคประเมินความเสี่ยงและให้คำแนะนำเพิ่มเติมตามความเหมาะสมแอปพลิเคชันฮักอุบลเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนช่วยในการบันทึกการเข้าออกพื้นที่และติดตามบุคคลสอบสวนโรคเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุบลราชธานีได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Open Data ของของระดับประเทศนะครับ เป็นเรื่องของการรายงานโควิดสามารถมีลิงก์ให้ครับกดเข้าไปสามารถดูแบบมันจะมี